Gooodmorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผม Woody-peng เจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิ้มกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า แปดสิบ ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top ห้า ลิ้มกวงเม้งสามย่าน Good Good News สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผม Woody-peng เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบ กับหนังสือที่ชื่อว่าแค่ใช้คำให้เป็น พูดไม่ต้องเก่งก็พลิกสถานการณ์ได้ โดยซาสกิเคจิสำนักพิมพ์ WeLearn เคล็ดลับการใช้คำจาก Copywriter มือหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ใน อี พี ที่แล้วเราก็จบไปแล้วนะครับกับ chapter ที่สอง เทคนิคเปลี่ยนปฏิเสธให้ตอบตกลง Change No to Yes กับเทคนิคที่หก ชวนกันทำ เราสามารถเรียกคนมาช่วยกันทำ โดยผมนำเสนอคำพูดที่ว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยเจอกับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมกับเนื้อหาของเรา เพราะเราก็เคยเจอเหมือนเหมือนกัน ดังนั้นลองมาฟังซิว่าเขามีวิธีแก้แบบไหนบ้างหรือเปล่า และเทคนิคที่เจ็ดคือการขอบคุณ ซึ่งเป็นเทคนิคไม้ตายมากๆ เป็นเทคนิคสุดท้ายที่หลังจากเทคนิคอื่นๆนั้นใช้ไม่ได้ผล ให้ใช้การขอบคุณเขาก่อนเลยครับ ว่าคุณเนี่ยทำดีมาแบบไหน ชื่นชม แล้วก็ยินดีไปกับเขา แล้วค่อยเอ่ยปากขอร้อง คนเราถ้าเกิดขอบคุณไปแล้ว say yes ไปแล้วสามครั้ง ครั้งสุดท้ายเวลาที่เราขอร้องไปเนี่ยเขายากละที่จะ say no ส่วน อี พี นี้เราจะเข้าสู่ chapter ที่สาม เทคนิคการสร้างคำทรงพลัง powerful phrase ซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยให้คุณเองสามารถเขียนแคปชั่นให้น่าประทับใจ เขียนวลีเด็ดๆแบบที่เราได้ฟังในภาพยนตร์ในหนังนะครับ โดยเริ่มแรกคุณซาสกิก็บัญญัติความหมายของคำว่าคำทรงพลังก่อน ว่าคำทรงพลังคือการที่คำนั้นมีพลังในการจูงใจให้คนเกิดความประทับใจและคล้อยตามในสิ่งที่เราอยากให้เขารู้สึกเขาเป็นเขาทำกันได้นะครับ ซึ่งคำเหล่านี้ไม่ได้หล่นมาจากฟ้า ไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่เป็นการฝึกฝนแบบมีสูตร เหมือนการทำราเมงนะครับ เมื่อเรามีสูตรที่ดีทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อย โดยมีทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน โดยสูตรทั้งหมดจะเปลี่ยนจากคำธรรมดาธรรมดาที่เหมือนเรานั่งรถไฟทางเรียบไปตรงๆล่ะครับ ให้เป็นคำที่ทรงพลังเหมือนขึ้นรถไฟเหาะวู้สร้างความตื่นเต้นให้กับคำของคุณได้ ซึ่งระหว่างที่ผมเขียนสคริปต์เหล่านี้นะครับ ผมเองก็คิดตามเขาเหมือนกัน ลองเอาสูตรเขามาสร้างคำดูซิ ผลปรากฏว่า เฮ้ย เราก็สร้างคำเทพๆหล่อๆได้ด้วยนะ ซึ่งแตกต่างจากรอบแรกที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ที่อ่านไปก็ อืม เขาก็คิดคำดีนะ เออ แบบนั้นแบบนี้ แต่พอได้ลองทำดูแล้วครับ มันช่างว้าวจริงๆ ก็เลยอยากชวนเชิญนะครับ ทุกคนที่ฟังเทคนิคทั้งห้านี้ หลังจากฟังในแต่ละ อี พี ลองไปคิดคำด้วยสูตรเหล่านี้ คุณจะรู้สึกเหมือนผมได้เลยครับว่าคุณเองก็สามารถสร้างคำแบบหล่อเทพได้เหมือนกันนะ เรามารู้จักเทคนิคแรกกันก่อนเลย เทคนิค Sruprise เขาบอกว่าคนเราอ่ะชอบเซอร์ไพรส์ชอบความประหลาดใจ แปลกใหม่เป็นสีสันให้กับชีวิต มันดูแล้วตื่นเต้นอ่ะ โดยเทคนิคนี้เหมาะกับการกระตุ้นความสนใจ get attention ของคนให้หันมามองที่เรา เริ่มง่ายๆเลยครับ ใส่เครื่องหมายตกใจไว้ด้านหลังคำ อย่างเขายกตัวอย่างเช่นคำว่ารักนะ แล้วตกใจด้วย ข้าวหน้าหมูทอดตกใจ ทงคัตสึตกใจ นอกจากนี้ให้แอดคำเรียกแขกเรียกลูกค้าเข้าไปข้างหน้า อย่างเช่น วันนี้อากาศดี ให้เป็นไม่น่าเชื่อวันนี้อากาศดี แปลกจังวันนี้อากาศดี นี่ไงวันนี้อากาศดี หรือว่าสุดยอดวันนี้อากาศดี ซึ่งจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเคยได้ยินคำพวกนี้มาบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่พอเวลาเราจะเขียนเองครับ บางครั้งเราก็ลืมไปเหมือนกัน อย่างเช่น ช่วงเดือนนี้ครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งต้องการระบายสต็อกสินค้าเขา เป็นเนื้อวัวนำเข้าอย่างดี ที่ทางร้านอาหารนะครับ ที่เปิดไม่ได้ทำให้ของที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องระบายออกไปบ้าง เขาก็เลยจัดโปรสิบแถมห้า เฮ้ย แถมไม่น้อยเลยนะ แถมแบบซื้อสองแถมหนึ่งเลยอะ่ะ เขาปล่อยแคปชั่นไปว่าเนื้อวัวนำเข้าซื้อสิบแถมห้า ก็อืม แต่เราจะใส่คำทรงพลังให้เรียกแขกเรียกคนมาให้รู้สึกว่าเนี่ยลดเยอะมากเลยนะ ผมก็ลองคิดเป็นห้ามพลาดโปรสิบแถมห้าข่าวดีโปรสิบแถมห้าโปรอย่างโหดโปรสิบแถมห้าบ้าไปแล้วโปรสิบแถมห้า ลดเหมือนโกรธใครมาโปรสิบแถมห้า ซึ่งใครที่ทำการตลาดเขียนแคปชั่นขายของผ่านออนไลน์ผ่าน Facebook นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับกับสินค้าคุณ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราทำสินค้าเราคิดโปรมา เราก็ใส่ไปตรงๆ โดยไม่ได้ใส่ emotional ใส่ get attention คนแบบนี้ เราจะต้องไปจ้างคนข้างนอกมาช่วยเราคิด แต่ตอนนี้เรามีสูตรทำราเมงสูตรที่หนึ่งแล้ว ที่จะทำให้คุณเนี่ยเรียกแขกเรียกลูกค้าเรียกคนเข้ามาได้ด้วยตัวเอง ด้วยคำทรงพลังของคุณเอง โดยผมแถมอีกสองคำที่ผมคิดขึ้นมาได้ นั่นคือ ไขความลับก่อนไปฉีดวัคซีนควรรู้อะไรบ้าง อ่า ไขความลับใส่เข้าไปข้างหน้า หรืออย่าฉีดวัคซีนถ้าคุณยังไม่ได้รู้เรื่องนี้ อย่าจุดๆๆๆถ้ายังไม่ได้รู้เรื่องนี้ ก็เป็นอีกสองแคปชั่นดีๆ ในการเรียกแขกเรียกลูกค้าที่คุณเองก็ทำได้ แล้วนี่ก็คือ GooodMorning ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบ กับหนังสือที่ชื่อว่าแค่ใช้คำให้เป็นพูดไม่ต้องเก่งก็พลิกสถานการณ์ได้ โดยซาซากิ เคจิ ใน อี พี ต่อไปเราจะไปสู่เทคนิคที่สอง ความรู้สึกขัดแย้ง สร้างคอนฟ lict ให้รู้สึกไม่ลงรอยกันเนี่ย มันสร้างคำที่ทรงพลัง สร้างวลีเด็ดๆหล่อๆด้วยตัวคุณเองได้อย่างไร แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี โอ สามตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast